BREYTON SURE รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดส้นเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะยินก็มานำเสนอรถเข้าใหม่กันอีกแล้วค่ะ กับ BMW 220i Gran Coupe M Sport 6 F44 ปี 2022 จดทะเบียน 2023 ใช้งานมาน้อยเพียงแค่ 39,000 กิโลเท่านั้น แต่ราคาเนี่ยหายไปกว่าครึ่งหนึ่งของราคาออกห้างเลยนะคะ วันนี้เราเสนอขายราคาสุดพิเศษเพียง 1,089,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาดูในส่วนของออปชั่นของคันนี้กันบ้างนะคะ เนื่องจากคันนี้เนี่ยเขาเป็นรถปี 2022 นะคะ ก็จะได้เป็นตัวโลโก้ครบรอบ Anniversary 50 ปีของทาง BMW พอดิบพอดีเลยค่ะ โลโก้นี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายเพิ่ม 2-3 หมื่นเลยค่ะ แต่คันนี้ก็คือได้แบบฟรีๆเลยนะคะ เป็นตัวครบรอบเลยค่ะสำหรับชุดแต่งเนี่ย M Sport รอบคันเลย กระจังหน้าที่เปลี่ยนมาใหม่นะคะ ดีไซน์เขาจะเป็นตัวดีไซน์ใหม่ค่ะ อันนี้ก็ดูทำให้รถเนี่ยดูเรียบหรูดูดีมากยิ่งขึ้น ตัวไฟหน้าเนี่ย BMW LED พร้อมกับ Daytime Running Light ด้วยค่ะ พร้อมกับล้อแม็กอัลลอย์ขนาด 18 นิ้ว เป็นลาย Double Spoke สวยมากๆเลยนะคะ ซีรีส์ 2 เนี่ยให้ออปชันมาแบบจัดหนักจัดเต็มจริง ๆ นะคะ ระบบกุญแจเป็นตัว Comfort Access ด้วยนะคะ ระบบ Blind Spot เนี่ยก็มีมาให้ด้วยค่ะ ด้านนอกว่าเท่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ สวยไม่แพ้กัน ภายในห้องโดยสารโทนสีแดง เบาะแดงถ่ายรูปสวยค่ะ ภายนอกดำภายในแดงเนี่ยลงตัวสุดๆเลยเบาะปรับไฟฟ้าได้นะคะ มาพร้อมกับ Memory Seat 2 ตำแหน่ง พวงมาลัย M 3 ก้านค่ะ จุดมาตรวัดที่เป็นแบบ Full Digital แล้ว สามารถดู Navigator ผ่านจอตรงนี้ได้เลยค่ะ เลขไมล์เนี่ยก็ใช้งานมาน้อยจริง ๆ ค่ะ 39,400 กิโลเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ก็คือสภาพยังสวยอยู่เลยนะคะ แต่ลูกค้าได้ราคาที่มันประหยัดกว่าออกห้างเนี่ยเกิน 1 ล้านบาทเลยนะคะสำหรับคันนี้คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มจริง ๆ ค่ะ เป็นรุ่นที่ขายดีด้วยนะคะสำหรับซีรีส์2เนี่ยมากี่คันกี่คันก็คือขายหมดนะคะ เพราะว่ามันเป็นรถที่น่าใช้ค่ะ เป็นรถที่แบบว่ากระทัดรัดนะคะ ก็คือไม่ใหญ่จนเกินไป เป็นรุ่นเริ่มต้นที่แบบว่าคนที่อยากจะทดลองใช้รถยุโรปเนี่ยก็ควรที่จะซื้อคันนี้จริง ๆ ค่ะสำหรับหน้าจอกลางก็มีมาให้นะคะ เป็นจอแบบทัชสกรีนด้วยค่ะ มี Navigator ในตัวนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยค่ะ คอนโซลกลางเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด โหมดการขับขี่มี 3 โหมดเลยนะคะ ก็คือ Eco Pro Comfort แล้วก็โหมด Sport ค่ะ ปุ่ม Push Start ก็จะมีมาให้ตรงนี้ด้วยนะคะ รวมไปถึงจอย iDrive ควบคุมหน้าจอก็ควบคุมได้เช่นกัน หรือว่าออปชั่นมันเต็มค่ะพี่ แค่หลังคาซันรูฟเนี่ยก็คุ้มแล้ว ซีรีส์ 3 ยังไม่ได้เลยนะคะ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มค่ะ ด้านหลังเนี่ยก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ นั่งได้จริง ๆ ค่ะคุณลูกค้า คือมันไม่ได้เล็กแบบว่าอุ้ยซีรีส์2เล็กจังนะคะ ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ ลองมานั่งดูก่อนนะคะ สะดวกสบายอยู่ค่ะ พื้นที่ค่อนข้างมีนะคะ แอร์ด้านหลังก็มีแยกให้ด้วยค่ะ ใครสนใจซีรีส์2แนะนำเข้ามาเลยค่ะ เรามีทั้งสีดำสีขาวนะคะ ราคาคันนี้เพียงแค่ 1,089,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดีไซน์ท้ายรถค่ะ เสริมความสปอร์ตด้วยดีไซน์สปอยเลอร์หลังด้านหลังนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport เขาก็มีมาให้แบบครบเลยค่ะ สำหรับภายในห้องเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างกว้างเลย เขาจะมีพื้นที่ยาวไปถึงด้านในเบาะสามารถพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คันนี้โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะคุณลูกค้ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้แน่นอนนะคะ รถสวยไร้ที่ติเลยค่ะ คันนี้เนี่ยเขาก็ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน4สูบเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรค่ะ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 192 แรงม้า ยังมาพร้อมกับ BSI และ Warranty ศูนย์นะคะ สิ้นสุดวันที่ 19 เดือน 11 ปี 2570 เลยค่ะ ราคาก็คุ้มยังมาพร้อมกับ BSI และ Warranty ด้วยนะคะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะ 189,000 บาท ราคานี้รีบโทรเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
BREYTON Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว BREYTON Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์